ยากถ่ายไปลง YouTube หน่อย <laughs> สวัสดีครับ ก็พบกับช่องบอสซ่าซ่าอีกแล้วครับ วันนี้เราเจอคุณปู่นะครับ
พวกก็โทรมากูใจ
isuzu KB faster Z นะฮะตัวนี้เครื่อง 2002 ดีเซล รถบางๆเลยครับ สีเดิมโรงงานนะครับ เคยเห็นไหมหนูๆ นี่ครับ ปองๆเลยครับ
ดูตัวหนังสือสติ๊กเกอร์มีเลย
นี่ดูสนิม สติ๊กเกอร์อยู่ครบ ย้ำว่ารถเดิมนะครับ ไม่ใช่รถทำสีนะครับ ภายในยังเก็บความเป็นเดิมอยู่เยอะมากครับ กระบะ ฟังเสียงเอาครับ รถจอดไว้ในบ้านเศรษฐีนะครับ เลขไมล์ 90,000 กิโล ก่อนจอดนะฮะ เลขไมล์ 90,000 กิโลครับ แห้งๆเลยครับ เป็นสีสนิมนะฮะแจ๋วเลยครับ พวกนี้เป็นคราบขี้ไคลฮะทั้งคันเลย ขัดออกนะฮะ ใครได้ไปเก็บสภาพนี้ไว้ก็ดีครับ หรือจะทำสีใหม่ก็ไม่ยากเลยครับ แทบไม่ต้องโป๊อะไรเลยครับ ไม่มีบุบ ไม่มีการชนอะไรทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ เลขไมล์ 97,791 กิโลกับอีก 900 เมตร ช่องแอร์เป็นอลูมิเนียมแบบเก่านะครับ แจ๋ว วิทยุของเดิมนะฮะดูโลโก้อีซูสมัยก่อน แจ๋วเลย ตัวนี้เป็น 5 เกียร์ เครื่อง 2002 เผาหัวครับ แผงตรงประตูครบ เบาะมีขาดนิดหน่อย น่าจะกรอบตามแดดนะครับ พรมยางเป็นพื้นยางครับ ดูการจอดครับ จอดตั้งแต่ปี 37 47 37 42เนาะ ปีอะไรพี่จอดปีอะไรนะ
จอดตั้งแต่ปี45
45ครับ 2546 2545ประมาณนี้ ลอนสวยครับ ตัวนี้มันจะเป็นรถเหมือนรถทหารนะครับ เหมือนรถสองแถวครับ ไม่มีผุครับ ตัวนี้เป็นยางครับ ล้างออกสวยเลยครับ แจ๋วแจ๋วแววแววเลยครับ สวยจริงๆครับ หาคนดูแลต่ออยู่นะครับคันนี้ หาคนดูแลต่อคุณปู่อยู่ครับ นี่ครับนำคุณค่าสู่สังคมไทย ช่อง 5ครับ <laughs> ททบ 5แจ๋วเลยครับ ทรงสวยครับดูลายเส้นครับอยากให้ดูลายเส้นแต่ผมจะถือค้างไว้หน่อย ลายเส้นสวยมาก กระบะไม่มีตกเลยครับไม่ได้บรรทุกหนัก คัดทรงคัดซีอย่างดีครับ เป็น ถ้าเอาไปต้องไปทำใหม่ครับ ดูลายเส้นครับดูลายเส้นครับ แจ๋วเลยครับ นานๆจะเจอสักทีนะฮะอย่างนี้ แล้วเป็น4ประตูด้วยครับ จัดทรงสวยๆนะใส่ล้อสวยๆเลโทขอบ15จบเลยครับพี่น้อง เอกสารมีหน้าเล่มนะครับ อย่างเดียว ไปต่อเอาเพราะว่าเขาบอกว่า เขาไม่มีเวลาเก็บครับ งานเยอะธุรกิจเยอะครับ บ้านเนื้อที่10ไร่ครับในดู เนี่ยครับสุดลูกหูลูกตาครับนูรั้วครับ นู่นครับสนามบอล10ไร่ครับ ปทุมธานีนี่บ้านพักคนงานครับ เจ็ดเดอร์ สระน้ำส่วนตัวครับ ตรงนู้นนะครับดูบ้านครับ
รีวิวมันขายบ้านเลย
50 ล้านครับ โอเคขอบคุณมากครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ